ไปต่อครับ เกลาดอส The Last Plix ออกมาให้พ่อเจอหน้าหน่อยสิลูก เหมือนจะมี2ทอง1ใบ กินข้าวอร่อยเลยดิพี่ กินข้าวอร่อยเลยดิ งงแล้วงงแล้วแฟนงงแล้วมึงดูเฮียอะไรเนี่ยเอาคืนทั้งต้นทั้งดอกเลยดิไอ้มันตีนี้มึงเอาคืนกูทั้งต้นทั้งดอกเลยดิฮัลโหล มัลตินี้พี่เอาสุดเลยเหรอพี่ไม่กล้าให้ผมได้เจริญเติบโตเลยเหรอพี่กดผมลงใต้ตีนเลยดิอย่างเงี้ยอุ้ยเชียร์ทองมาเลยเห็นปะเป็นไง ข้าวของคุณนะจากที่จืดๆอะอร่อยเลยปะล่ะ สดใสว่ะคนนี้ เฮ้ยเฮ้ยรู้ยังรู้ยังรู้ยังเฮ้ยเอา อะไรอะไรอะไรเอาอะไรก็ Sunsu เขามี product ออกใหม่เป็นหมึกกรุบเส้นบุกหมาล่าไขมันต่ำถูกปากคนไทยฉีกแล้วสูดดูดได้ทุกที่ไม่ว่าที่ไหนจะกินเป็นเดียวๆกินแบบท็อปปิ้งหรือกินกับอะไรก็อร่อยจะรอช้าอยู่ใหญ่จัดไปสิครับ Sunsu หมึกกรุบเลยครับผม หาซื้อได้แล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นใกล้บ้านท่าน 25 บาทเท่านั้นอย่าลืมไปหาจัดกันนะครับดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้าสำหรับคนที่มองหาร้านเติมเกมเติมเงินเติมผ่านบัตรหรือเติมแบบอัตโนมัติเขาก็มีแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับสะดวกปลอดภัยให้บริการมาหลายปีสนใจโปรไหนทักไปได้เลยที่ CGC Thailand ครับผม ไปละไปเติมก่อนเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็น OPHTUS Zero เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันที100 บาทเลยนะครับผม เอาละมากันต่อนี่ครับผมไอ้กิ้งก่านี้มันกิ้งก่าแล้วมากิ้งกือนี่มันใช้ได้จริงเหรอวะเราขาดใบทองแค่1 2 3 4 5 6 7เราขาด7ใบนะออกมาเถอะ ให้อภัยแล้ว นะรู้หรือว่าคอยคิงมันโดนตกไปเยอะเกินวะจนแบบมันไม่เหลือมาเป็นเกลาดอสอะ <laughs> คอยคิงมันโดนตกเยอะเกินหรือเปล่า ฟังเสียง หูตาจ้องแสงไปพร้อมแสง มาแล้ว1 2 2อัน มีลุ้น2อันเผลอๆ God Pack แตกอีกรอบวิใบนี้ได้ลุ้นอยู่นะครับแต่ไม่น่าใช่เกลาดอสชุบมิว2 ชัดเลย พีเจียนครับผม นี่ไงพีเจียน EX 2ใบไม่แย่2ใบไม่แย่เพราะว่ามันต้องใช้2ใบอยู่แล้วเนี่ยครับเพราะว่ามันลงได้2ก๊อปปี้นะ ต่อไปครับ เรือ ไอ้โหเสียงดังแบบริงติ้งหมุงชปะตึงดิ่วโตโตโตเปียปะเลยอ่ะ โอ้โหชัดเลยโอ้โหดูลวดลาย ดูลวดลายไอ้หนูดูลวดลายการ์ดเทนเนอร์เผลอๆดูลวดลายดูลวดลายดูลวดลาย สองทองจริงด้วยแต่เป็นมิวสองใบ ก็ยังไม่แย่ไม่ดีละ อย่าให้มีครั้งที่สี่ เทนเนอร์ ต่อไปครับ แต่แพ็คต่อไปอ่ะดีผมได้ยินเสียงแล้ว แพ็คเนี้ยดี แย้มดูก่อนเลย อุ้ย ไม่มีทีใบนี้ไม่มีที เป็นเทรนเนอร์แน่ๆเลยว่ะ แบบเนี้ย สามทองเหรอ ไม่น่าใช่นะสามทองมันต้องเป็น art วงกลมดำ หนึ่งทอง1 ถึง 2ทองอะไรแต่ผมงงว่า1 2ทองแล้วเรียลิตี้แบบนี้คืออะไรอะฟอยเหรอบ้า แต่ผมเดาว่าเป็นเทรนเนอร์แล้วกัน อุ้ยไม่ใช่นะครับสองทอง มังกรตัวนั้นแหละแต่ว่าเป็นมังกรระดับ rare นะครับผมข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนผืนแผนที่นะก้อนเมฆขนาดใหญ่นะใบนี้ผมชอบนะถือว่าสวย ปะ ต่อ8เกลือ9อุ้ยพี่ดำมันหนึ่ง กระทิงดู10แตก เอาละเข้าใกล้ความจริงไปอีกนิดหนึ่งเสียดายที่เขาเอา point ไปรวมกันไม่ได้เว้ยทุกคนคือมันไม่น่าทำอย่างนี้เลยอ่ะผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาให้แยก point กันนี่ผมเดาว่าเทรนเนอร์เพราะมันเป็น2โกไง แต่ว่ามันไม่ถึงเห็นไหมมันไม่ไปถึง3ดาวแต่มันก็ไม่ลงมาถึง2โกเว้ย ก็คือตอนนี้เราขาด1ใบ เนี่ยมันต้องกดตู้นี้ตู้เมื่อกี้ผมมี600แล้วทุกคน มาดูตู้นี้ เห็นไหมตู้นี้มี555อุ้ย เลขเคียนี้เป็นเลขนำโชคของผมนะ นั่นน่ะสิเสียดายอ่ะถ้าผมเอา500แต้มจากตรงนี้ไปได้อ่ะผมก็ไป craft ใบ rare ที่ผม685ตรงเนี้ยผมก็ไป craft ใบ rare ที่ผมขาดอ่ะได้เยอะเลยเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้ผมต้องมา craft แพ็คนี้ไม่ดีเลยแบบนี้ไม่ค่อยลอยเลย ไปต่อครับ เกลาดอส The Last Plix ออกมาให้พ่อเจอหน้าหน่อยสิลูก มันจะมี2ทอง1ใบ มันจะมี2ทอง1ใบนะ กระทิงดุ ไปต่อ เฮ้ยมึงไปเรียกลูกพี่มาดิไอ้คอยคิง ออกแต่คอยคิง มิว แบบนี้1ทองครับแบบนี้1ทองแล้วเหมือน1ทองผมจะครบแล้วด้วย เพราะฉะนั้นแล้วซ้ำ1ทอง โอ้สามีแสงทั้งทีไม่เป็น2ทองเหลือจะเชื่อ ไปต่อ ครับ ไหลยาว2ที่8 8กับฮือ2ที่9สาวข้าวเหนียว พีเจียน EX 2ที่10ติบขยับ ตับขยิบ โอเค ยังไม่มีนิว เข้าใจเลยนะถ้าไม่มีไอ้คราฟนี่ผมว่าน่าจะงานหยาบเหมือนกันนะทุกคนลองมาทายกันซิว่า596เพชรของผมเนี่ย มันจะได้ไหมโดยไม่คราฟทุกคนคิดไว้ในใจนะแล้วดูให้จบนะ จะได้หรือเปล่า ตามแสง แช่เลย แช่เลย อุ้ย กินข้าวอร่อยเลยดิพี่ กินข้าวอร่อยเลยดิ งงแล้วงงแล้วแฟนงงแล้วมึงดูเฮียอะไรเนี่ย แฟนขอไปดูแล้วตอนนี้ เฮ้ยสองดำ กระทิงดูสองใบ กระทิงดูไรชู8 8ขมิบ9เศร้าไหมมึง เฮ้ยถามจริงเอาคืนทั้งต้นทั้งดอกเลยดิไอ้มันตีนี้มึงเอาคืนกูทั้งต้นทั้งดอกเลยดิฮัลโหล มัลตินี้พี่เอาสุดเลยเหรอพี่ไม่กล้าให้ผมได้เจริญเติบโตเลยเหรอพี่กดผมลงใต้ตีนเลยดิอย่างเงี้ยพี่ก็นวดโหดเกินไปครับ มันเอาสุดเลยเมื่อกี้ไม่กล้าให้ผมแบบลืมตาปาก1 1 1 1ทองอะ spoil ไปแล้วว่า1ใบ เฮ้ย ใครวะ ไม่ใช่นกสีม่วงไม่ใช่พีเจียน ใครวะ กูไงมันบอกกูไงคนที่มึงหาอยู่ เกลาโดส EX นะครับผมแลมเพรสนิ่งเบลพลู โว่งมานะกูบอกเลยแค่นี้แหละ3กระทิงดุเลเวน เฮ้ยอันต่อไปอันต่อไปทองทอง เฮ้ย เฮ้ยไอ้ฟุกมันเอาอีกแล้วเหรอ1 ใน 2588432 1 ใน 258,000 ถ้าผมแย้มแล้วใบต่อไปลุงนะ God Pack ละ อุ้ยเชียร์ทองมาเลยเห็นปะเป็นไง ข้าวของคุณนะจากที่จืดๆอะอร่อยเลยปะล่ะหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ โอ้โหกูจะรู้อ่ะ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเรา full collection แล้วเว้ยเราควรจะดีใจแพ็ค6นี่ผมจำได้แล้วไม่กระทิงไม่เลเวน ไม่ Pikachu สักอย่าง อ้าวไม่ใช่ยังจะมีอีกตัวใบเล่น โอเคไปต่อครับ ไป God Pack อีกสักอันดิ ไอ้ยา ซองสุดท้ายครับผม ก่อนที่เราจะไปสรุปกันว่าเราได้ มันจะมีปลดรับ quest พิเศษอะไรไหมถ้า full collection เนาะทุกคนไป เรียบร้อยครับวินาทีที่จานฟุกได้ทำการเก็บเกลาดอสเข้าไปในคอลเลกชันและมันก็คือใบที่ผมขาดอยู่ก็ฉะนั้นแล้วนะครับเรียบร้อย full collection ครับผม68/68 ใบ ไม่นะฉันบอกจานฟุกเจอกันแพ็คหน้าอีกเหรอนี่ congratulation ด้วย your collect every card นะครับ in expansion เห็นไหมเขาเรียกว่า expansion ผมบอกแล้วว้าวสุดยอดไปเลยไปดูดีกว่าว่ามีการแลมั้งไปดูดีกว่าว่ามันให้การแลไหมนะเดี๋ยวไอเนี่ยแต้มอ่ะผมไม่เอาไป craft ใบเล่นนะผมจะมา craft ไอพวกนี้แต่เหมือนจะไม่พอมัน craft ใบเป็นพันๆบางใบมันเวอร์เกินมัน craft เวอร์เกิน เลเวล29อ่ะเด ไหนได้อะไรบ้าง นี่หรอ Secret Mission Register 68 การ์ดได้อะไรอ่ะเหรียญทอยหรอได้อะไรครับอันนี้คือ Secret เขาแล้วนะครับ Secret Mission เห็นไหมเขาจะไม่บอกอันนี้คือ Secret Mission แล้วครับเก็บครบทุกใบ รู้แล้ว Complete 28 ใบ Reward เป็นอะไรครับเนี่ย อะไรอ่ะเหรียญหรอมิวไอคอน โอ้ยกูได้มิวไอคอนกูจะรู้อ่ะโอ้โหไม่มีแบบรอบที่แล้วหรอมีแบบ card walk อ่ะเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ card walk ดิ cutscene อ่ะไม่มี cutscene ให้พี่หน่อยครับโหตายแล้วให้แค่นี้ดีใจแย่เลยดิ อ่ะโอเคนะครับผมก็น่าจะเป็นแค่นี้แหละนะครับสุดท้ายก็ถึงเวลาอันสมควรละที่ผมนะครับว้าว Stamina 5,000 Booster Pack ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วล่ะที่ผมจะต้องเปลี่ยนไอคอนในเกมของผมนะครับผม เป็นมิว Expansion นี้เอาละ กดแล้วก็ขออนุญาต ตึงดึงใครเจอผมมันก็จะรู้ว่าไอ้นี่มันอวยเกมขนาดไหน นี่ครับผมแล้วผมก็ขออนุญาตใช้เป็นตาสัญลักษณ์ตึงๆเอาไหนอะ นี่โอ้โหให้ผมเลือกการ์ด ไหนอะมิวแลพี่อยู่ไหนอะเจอแล้วแอปเจอแล้ว เอาเรื่องเป็นไง เอาแล้วทุกคนดู นี่อะ เอาแล้วทำไมภาพนี่มันไม่ไปอยู่ข้างในแล้ว โอ้โหช่างแม่งแล้วกัน <laughs> เอาแค่นี้เราก็แอคได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเฮ้ยเราเพิ่ง expansion ใหม่เพิ่งมาไม่กี่วันไอ้บ้าแล้วไอ้ตัวนี้มันได้อะไรอ่ะปกนี่หาจากไหนอ่ะอุ้ยสะสมการ์ดใหม่จนเต็มหมอโอ้บ้าไปแล้วแล้วมันเลื่อนลงมาเฮ้ยบ้ามันมีใบนี้ด้วยแสดงว่าไอ้คอลเลกชันแรกของมันก็เต็มด้วยอ๋อบ้าไปแล้ว ลากันไปด้วยความฟินของผมแค่นี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับ คลิปโปเกมอนของเรานะครับผมยังไงก็ ขอให้ทุกคนดวงดีๆด้วยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับแล้วสำหรับพี่ๆที่ใครมีปกมีอะไรเท่ๆอยากจะมาขิงหรือว่ามาคุยกันนะครับเข้ากลุ่ม community ของผมนะครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเกมเรื่องอะไรต่างๆนานาคุยได้ทุกเรื่องเลยนะครับก็สามารถเข้าได้เลยนะครับอยู่ข้างล่างเรานี่เองนะครับผมนั่นก็คือกลุ่มหนุมานฉีกยุมเรียนเจอกันใหม่แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ